This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
ปลาหมึกอีก 14,000 เอาดิ อุ๊ย ดอกสุดท้ายแม่งมาว่ะ <laughs> ดอกสุดท้ายแม่งเอาเรื่อง จบนะ จบเจ้าไม่เล้าไม่เหลือครับโอ้โหคูณ17จบคูณ17นะ เชี่ย ตลาดน้ำโคตรมาครับ 32K กับอีก260จบรวมนะครับอยู่ที่ 51,000 โอ้ my god สุดดีครับ อย่างงี้สุดดีครับ โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันที่เกม Thai River Wonder นะครับ ของค่าย PG นะครับ ลองจัดดูซิว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะสำหรับเกมตลาดน้ำไทยนะครับ งบ 40K ครับ จัดหนักๆ งบเบิ่มๆไปเลย เบ็ด400นะครับ เหมือนเดิมเลย ปั่นออโต้ยาวๆไปพี่ชาย อุ้ย นึกว่าจะเข้าเร็วแล้วปั่นไป 3-4 หมุน เข้ามานี่ฮาเลยนะ โหมดเทอร์โบแบบยับๆไปเลย รวดเร็วทันใจ ไวๆให้โชค <coughs> สำหรับใครนะที่เข้ามารับชมครั้งแรกนะครับ ผมฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ หมดไปแล้ว 7,000 อุ้ย เชี่ย มาดิ เฮ้ย <laughs> เข้าแบบงงๆมา scatter 5ตัวครับ 14 หมุน ขอหนักๆเน้นๆ พี่ชาย ดอกแรกไม่วืดก็ very good แล้ว very good วาย2ตัวอย่างนี้มีไหมเนี่ย โอ้3ตัวนะเนี่ย 6,000 อีกสักดอก โอ้โห พลาดได้ไงวะ เฮ้ย ไม่มี combo ได้ไงวะ เมื่อกี้ โอ้โห วายทั้ง3ตัว โห เสียดายว่ะ เนี่ย เอาหน่อยดีเพื่อน เอาหน่อยดี ขอแบบ สวยๆได้ป่ะเพื่อน คอมโบเดียว 10ช่อง2โอ้โหเหลือ3หมุนเพิ่งได้มา 9,800 เพื่อนจัดมาดี จัดมา J เต็มแม็ก J เต็มแม็ก A ขาดช่อง3โอ้โหเอาอย่างเงี้ย ขาดนิดขาดหน่อยอย่างเงี้ย 8,400 ครับตอนนี้ได้มา 18,000 อีก2หมุน โอเค very good โอเค very good ชมพูช่องแรกโอ้โห สวย K ต่อ A ต่อด้วย Y 2ตัวชมพู่ยังไง4 7,500ปลาหมึกอีก 14,000 เอาดิอุ้ยดอกสุดท้ายแม่งมาว่ะ <laughs> ดอกสุดท้ายแม่งเอาเรื่อง จบนะจบเจ้าไม่เล้าไม่เหลือครับโอ้โหคูณ17จบคูณ17นะ เชี่ย ตลาดน้ำโคตรมาครับ 32K กับอีก260จบรวมนะครับอยู่ที่ 51,000 โอ้ my god สุดดีครับอย่างเงี้ยสุดดีครับ ได้เลิกอย่างเงี้ยได้เลิก <coughs> ปั่นเบ็ดร้อยลองดูสิ ฟุกเข้าฟรีเกมอีกนี่มันบอกเลย มันพะยะค่ะ มันพะยะค่ะ ผัก ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 84,000 กำไร 44,000 ผมเลิกเลยแล้วกันนะครับ สำหรับเกมตลาดน้ำนะวันนี้นะถือว่าเอาเรื่องนะครับผม โอเคก็ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปได้เลยนะครับผม สามารถคลิกที่ลิงก์นั้นใต้คลิปนะโอเค ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ ไปละเจอกันครับผมบ๊ายบาย